สวัสดีครับจูผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ ภารกิจของเราวันนี้นะครับก็คือว่า จะเปลี่ยนเนี่ยครับผมเปลี่ยนกระถางของเจ้าบอนกระดาษด่างนะครับผม สวัสดีครับจูผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ ภารกิจของเราวันนี้นะครับก็คือว่า จะเปลี่ยนเนี่ยครับผมเปลี่ยนกระถางของเจ้าบอนกระดาษด่างนะครับผมอันนี้ ก็มีอายุเนี่ยครับประมาณสามเดือนนะครับผมอยู่ในกระถาง สี่นิ้วนะครับผมแน่นอนครับผม ก็เขาก็โตเติบโตแล้วครับผม น่าจะล้นแล้วเห็นไหมฮะก็คือระบบรากเริ่มล้นตัว กระถางขึ้นมาครับผมตรงบริเวณ ตรงก้นกระถางก็มีรากทะลุมาแล้วแบบนี้นะครับผม นี่ทีนี้ กระถางนะครับเวลาเราเปลี่ยนก็คือให้ขนาดของกระถางเนี่ยมันใหญ่กว่าของเดิมเนี่ยประมาณสัก เบอร์หนึ่งนะครับผมไม่ต้องเยอะมาก นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เลี้ยงให้ต้นเขาเจริญเติบโตขึ้นมา แบบเยอะๆก่อนนะครับยังไม่หวังการสร้างหน่อสร้างไข่นะครับผมก็ใช้กระถางไซส์ไซส์ให้ให้ให้ตัว ขนาดของต้นไม้เนี่ยนะครับผมพอดีกับตัวขนาดของตัวกระถางนะไม่ต้องกระถางไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพื่อว่าจะให้ระบบรากเนี่ยนะครับผมมันอยู่ข้างในตัวกระถางวนอยู่ข้างในนี้แล้วก็จะได้มีการส่งอาหารเลี้ยงตัวบริเวณลำต้นของเขานะครับผมให้เจริญงอกงามนะถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่รากเขาอยู่เนี่ย มันมีจำกัดเนี่ยนะครับเขาก็ยังไม่สามารถที่จะแตกหน่อหรือว่าสร้างไข่ขึ้นมาขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดว่าขนาดของกระถางที่มันใหญ่มากกว่าลำต้นของเขาเนี่ยนะครับผมกว่าลำต้นเยอะแน่นอนเขาระบบรากมันจะแผ่ออกมาได้กว้างกว่านะครับคือถ้าเราใช้กระถางใหญ่นะระบบรากแผ่ออกมาได้นะครับได้เยอะกว่าเพราะนั้นจะกระตุ้นเรื่องของการสร้างราก สร้างหน่อสร้างไข่ขึ้นมาได้มากกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราหวังให้เพราะฉะนั้นจุดประสงค์นะครับเวลาที่เราเปลี่ยนถังหนึ่งถ้าเราต้องการให้ต้นเนี่ยเขาโตขึ้นมานะครับก่อนก็คือใช้ขนาดของกระถางที่มันพอดีกันกับ ขนาดของลำต้นนะครับของต้นไม้แต่ถ้าเกิดเน้นอยากจะสร้างหน่อสร้างไข่ขึ้นมานั้นก็คือเราก็เลี้ยงแบบกว้างๆนะคะให้รากมันแบบอ่าให้ให้กระถางมันใหญ่นะครับที่ข้อดีของการใช้กระถางขนาดเล็กนะครับผมขนาดที่พอดีกับลำต้นเนี่ยก็คือว่า ดินนะครับสมดุลของพวกความชื้นปุ๋ยและใน ในปุ๋ยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ความชื้นเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับ ใน กระถางเนี่ยจะมีความสม่ำเสมอแล้วก็ต้นไม้เนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดกระถางใหญ่เนี่ยบางทีมีบางหย่อมที่ความชื้นน้อยบางหย่อมความชื้นมากนะครับผมมันก็ทำให้ อาจจะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเขาได้แล้วก็อาจจะทำให้มีการติดเชื้อหรือมีโรคพืชเกิดขึ้นมาได้เอาละครับเดี๋ยวเรามา ย้ายกระถางกันนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวจะเริ่มรื้อกระถางเก่ามาก่อนนะครับ คว่ำไปกดตูดนิดนึง อึ๊บ ให้มันออกมา โอ้โห นี่เห็นไหมครับผม ระบบร่าง ระบบรากของเขาโอเคเลยนะครับผม ทีนี้ต้นเล็กอยู่ครับผม เราก็จะยังไม่รื้อรากนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะใส่ลงในกระถางนี่ครับ หก นิ้ว จากเดิมเป็นสี่นิ้วนะครับผม แล้วผมก็เอาดินมาใส่ นี่เลย นี่ นี่ครับ เราก็ใส่ดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดินก็ประกอบด้วย มะพร้าวสับ ดินถุงนะครับผม แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวครับผม ซึ่งส่วนผสมทุกอันเนี่ยนะครับผม อย่างตัวแน่นอนครับ ตัวมะพร้าวสับผม <laughs> ไม่ได้แช่น้ำครับผม ก็คือทุกอันเนี่ยผสมรวมกันแล้วก็ราดน้ำหมักครับผม แล้วก็ หมักเอาไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปนะครับผม แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ตัวมะพร้าวสับเราไม่ต้องไปแช่น้ำนะครับ ก็เพิ่มภาระครับผม แล้วก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับผม นะ อันนี้ผมลองแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า ยังไงนะครับ หลายคนก็ให้แช่น้ำก่อนครับผม ผมไม่ได้แช่เลยนะครับผม ที่ผมเลี้ยงก็เจริญเติบโตได้ดีครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับอ้ออีกอันนึงอีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้เราคุยแต่เรื่องดินเรื่องกระถาง อีกอันนึงเวลาจะย้ายเนี่ยนะครับ ก็คือนี่ต้องสังเกตว่าเห็นว่าต้องดูนะครับว่าเป็นช่วงที่เขาหลอดเนี่ยนะครับ นี่อันสุดท้ายรู้สึกจะเป็นอันนี้นี่ หลอดเขาคลี่ใบเนี่ยคลี่ออกมาแล้วไม่ได้เป็นหลอดม้วนๆนะครับ ถ้าเป็นหลอดอยู่เนี่ยนะครับผมอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับ ไม่งั้นต้นไม้จะชะงักการเจริญเติบโต อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับผมนะนี่แบบนี้อันนี้มันหลอดมันคลี่ใบใบที่เป็นหลอดหลอดเนี่ยมันคลี่ออกมาแล้วนะครับ ถ้ามันจะเป็นหลอดอยู่นะอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยนะครับผมอย่าเพิ่งไปยุ่ง แล้วก็ดินนะครับ สูตรที่ใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นสูตรดินที่พร่องปุ๋ยก็คือไม่ค่อยมีปุ๋ยนะครับผมแต่ว่า แต่ว่าเราก็จะมาใส่ปุ๋ยกันทีหลังนะครับ อันนี้ผมตั้งใจจะเลี้ยงนอกบ้าน outdoor นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเติมปุ๋ย ปุ๋ยพวกปุ๋ยละลายช้าหลังจากที่ต้นไม้เขาเริ่มตั้งตัวแล้วนะครับ ก็มันยังไม่ต้องรีบใส่ปุ๋ยก็ได้นะครับ โอเคครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับภารกิจในการย้ายกระถางบอนกระดาษด่างครับผม เอาละครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมส่งให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ